คน <laughs> ไม่ได้แล้วนะคะร่มของเราไปแล้ว เราต้องหยุดก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ แม่เจเจก็มาถอนหญ้าสตรอเบอรี่ค่ะ นี่ จะให้ดูนะคะ เนี่ย <laughs> หญ้าเนี่ยใหญ่สวยกว่าสตรอเบอรี่อีกนะคะ เนี่ยต้นสตรอเบอรี่ของเราเนี่ยเต็มเลยค่ะ ไอใบไม่สวยอย่างเงี้ย ถ้าเป็นต้นที่เขาแข็งแรงแล้วเราก็จะเลาะออกนะคะ เนี่ย แต่งใบเขาด้วย นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อ่า อันนี้ไหนนะ มาจากต้นไหนนะ อืม เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือต้นแม่นะคะ ต้นของปีที่แล้ว เอ่อ ก็จะเอามาไว้ เอาไว้เป็น เอาไว้เพาะของปีนี้นะคะ เอาไว้ทำต่อปีนี้ก็คือต้นนี้ เห็นไหมคะ เขาจะมีแบบนี้ นี่ แล้วเราก็จะเอามาติด ใส่ถุง เอ่อ กรอกถุง กรอก เอ่อ ขี้มูลสัตว์อะค่ะ กรอกมูลสัตว์ แล้วก็ผสมกับกาบมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใส่ถุง ใส่ถุง ใส่ถุงไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอานี้มาต่ออย่างนี้นะคะ เนี่ย ต้องรอให้เขาติดรากก่อนนะคะ แล้วถึงจะตัดออกได้ แบบนี้ค่ะ ก็จะต่อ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 กันไปเนี่ยค่ะ ได้เยอะแยะแบบนั้นเลย นี่ค่ะ หญ้าสวยเชียวนะคะ เพราะว่าฝนตก ไม่รู้ว่าเขาจะหยุดตกวันไหนนะคะ เพราะว่าตกทุกวันไม่เป็นอันได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ตกแรงจนแบบว่า ไม่ได้ตกแรงมากนะคะ แต่ว่าตกปรอยๆทั้งวันทั้งคืนนะคะ ก็ทำอะไรไม่ได้ แม่เจเจก็เลยกางร่มมาทำงานซะเลย ทำมือเดียววันนี้แหละค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ตกจนเรากางร่มไม่ได้ เขาไม่ได้ลมแรงมากนะคะ แต่ว่าเขาตกปรอยๆทั้งวัน จะใส่เสื้อกันฝนก็รู้สึกมันแบบเป็นพรุงพรังนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ แม่เจจะให้ดูนะคะ เอ่อเนี่ยอย่างต้นนี้ใช่ไหมคะ ถ้ามีไหลออกมาแบบนี้ เราก็จะมาเสียบต่อ กับต้นนี้ อย่างนี้ค่ะ จนกว่าเขาจะติดรากนะคะ อย่างน้อยประมาณสองอาทิตย์ แล้วเราถึงจะตัด ออกจากต้นแม่เขานะคะ เนี่ย ถ้าเป็นแถวต่างประเทศนะคะ เขาอาจจะใช้เม็ดเนาะ แต่ว่าที่นี่เราสะดวกทำแบบนี้ค่ะ เรา เราก็เลยทำต่อแบบนี้ดีกว่า เราไม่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 ถนัด เพาะเมล็ดเหมือนเขานะคะ จะจะให้ดู เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยปล่อยปลอยปล่อยปลอยนะคะ ก็มีลมบ้าง แต่ว่าก็ไม่แรงมาก นะคะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งโน้น โน่น หญ้าสวยกับต้นสตรอเบอรี่แล้วนะคะ เนี่ยต้นน้อยๆต้น <laughs> ไม่ได้แล้วนะคะร่มของเราไปแล้ว เราต้องหยุดก่อนค่ะ ทุกคนแม่เจเจเพิ่งมาหยุดนะคะ <laughs> ยังไม่ทันได้ปลูกเลย ลูกค้ามาถามหาสตรอเบอรี่แล้วนะคะ น่าจะเป็น ขับรถผ่านนะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นคนแถวนี้หรือว่าเป็นคนที่มาบ่อยมาทุกปีจะรู้ว่าสตรอเบอรี่มีช่วงไหนนะคะ ว่า เราปลูกช่วงไหนออกลูกช่วงไหนอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ยังไม่ทันได้ลงเลยนะคะ ลูกค้ามาถามหาสตรอเบอรี่แล้ว ต้องหยุดนะคะ ร่มเราตุยค่ะ ลมเริ่มแรงนะคะ ร่มเราตุย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบาๆลมเบาๆอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวแม่เจจะพาดู ว่า ยังไงนะคะ ทำไปได้นิดเดียวเองนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ กากมะพร้าวผสมมูลสัตว์นะคะ นี่ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นมูลสัตว์นะคะ อันนี้เป็นกากมะพร้าวที่ผสมกับมูลสัตว์แล้ว อันนั้นก็เป็นกากมะพร้าวของเมื่อปีที่แล้วค่ะ เราก็จะเอามากรอกใส่ถุง ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ไดโนเสาร์ นี่นะคะ <laughs> โอ้สงสารน้องมาก หลายปีมากแล้วนะคะเนี่ยประมาณห้าปีแล้วมั้ง อ่าประมาณห้าปีแล้วล่ะค่ะ พังหมดแล้วนะคะไม่รู้จะซ่อมยังไงแล้ว ผุพังหมดแล้วนะคะ น่าจะได้อีกแค่ปีนี้ปีเดียวละมั้งคะ แล้วก็ปีหน้าก็คงไม่มีน้องไดโนเสาร์แล้วแหละ อันนี้ก็คือถอนหญ้าเสร็จหมดแล้วนะคะเนี่ย เนี่ย กำลังออกยอดสวยเลยค่ะเนี่ย ฝนตกนะคะทุกคน เฮ้ย ทำงานอะไรก็ไม่เสร็จสักที นู่นนะคะ หนักก็ไม่เสร็จ ทุกคน เนี่ย ฝนตกนะคะ ทำงานไม่ได้ ไหนๆทำงานไม่ได้ แล้วแม่เจเจก็เป็นแบบ เป็นหวัดหน่อยๆนะคะ ก็อยากจะกินตำๆแซ่บๆ กะจะมาเก็บยอดฟักแม้ว ไปกินนะคะ กับตำนมจีนเนี่ยนะคะ เก็บไม่ได้แล้วแหละ เสียดาย <laughs> นี่ค่ะ เสียดาย เขาจะกำลังจะให้ลูกแล้วนะคะ ฟักแม้วหรือมะระหวานนะคะ เนี่ยไม่ได้ละ เอาไว้ให้เขาออกลูกดีกว่า นี่นะคะ เห็นไหม อ่ะ ไปหาผักอย่างอื่นดีกว่าค่ะ เนี่ยกำลังออกดอกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปหาผักอย่างอื่นดีกว่าค่ะ อ่า แม่เจก็กางร่ม <laughs> หาเดินเก็บผักนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาผักอื่นกันค่ะ เดี๋ยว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 โอ้ย ฝนก็ตก ปักแป๊กปักแป๊กอยู่นะคะ มะเขือลูกน้อยเกิน เป็นเฉอะเป็นแฉะหมดนะคะน่ะ ปูนก็เปียกหมดเลย อันนี้ผักอันนี้ก็ เอาไว้ก่อน ไม่เก็บดีกว่า ไปหาผักอื่น ไปหา หาอะไรดี หาพลูคาวดีกว่า แม่เจเจว่าชอบกินพลูคาว นี่นะคะ เก็บพลูคาว นี่ค่ะ ทุกคนกินเป็นไหมคะ มีประโยชน์นะคะ พลูคาว โดยเฉพาะใครที่มีปัญหานะคะ คุณผู้หญิงที่มีปัญหา ช่วยเรื่อง ภายในของผู้หญิงนะคะ จะไม่เอาเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะเก็บหลายอย่าง นี่ค่ะ พลูคาว กล้องก็ถือ <laughs> ร่มก็ถือนะคะ ต่อไปชะอม ชะอมโอ้แม่เจเจไม่ได้เอามีดมา หักได้ไหมเนาะ ลองหักดู ไม่ควรหักนะคะจริงๆแล้วแต่ว่าฝนมันตก เดี๋ยวค่อยมาตัดแต่งเอาทีหลัง ฝนตกมันไม่ถนัดค่ะ เอาสักสามยอดก็พอ เพราะว่ามีแค่สามยอด <laughs> ค่อยมาตัดนะแม่เจเจจะมาตัดแต่งทีหลังนี่ค่ะ กินกับน้ำพริก แล้วก็ โหระพาเอ้ยไม่ใช่น้ำพริกสิไปกินกับตำขนมจีนนะคะ โหระพา ก็เอาไปสักสามสี่ยอดก็พอ อือ นี่ค่ะ โอ้ยพลูคาวอีกสักนิดดีกว่าสวย อ่ะ ได้ละผักเรา หมดหมดหมด ไปต่อกันจ้า จริงๆแม่เจเจชอบกินใบชะพลูด้วยนะคะแต่ว่า ชะพลูมัน ถูกเก็บบ่อยเกินค่ะ ไปทางนี้ ชีใบเลื่อยใช่ไหมคะ ผักชีฝรั่ง จะเอาไปเก็บใส่กับ ตำนะคะ เวลาตำขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยแม่เจเจจะชอบใส่นะคะ เนี่ย ช่วงนี้ดอกก็ออกเยอะค่ะ อันนี้ก็คือตัดตัดดอกออกไปแล้วนะคะ <laughs> ดอกก็ออกเยอะเกิน เอาแค่นี้นะคะ อย่างละเล็กอย่างละน้อยนิดนิดหน่อยหน่อย นี่ เอาอะไรอีก มะระ มะระก็ แก่หมดแล้วนะคะโอ้มีอยู่มีอยู่นิดนึงไปเก็บฝั่งนี้ จะได้ยินเสียงแม่เจเจ <laughs> ซีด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 นะคะ เพราะว่าเป็นหวัดนิดนึง นี่ค่ะ เก็บมะระไปด้วย แก่ไหมเนาะ เหมือนจะแก่แล้วเนาะ แม่เจเจไม่ชอบกินแก่ๆค่ะ มันเป็นเม็ด เนี่ยชอบกินแบบเนี้ย ไปสัก กี่ลูกดี สามสี่ลูกก็พอละ เนี่ยค่ะ โอ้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  นี่ <laughs> ผักสวนครัว ปลูกเองกินเองค่ะ ไปต่อจ้า ว่าจะไม่เอาไปก็เอาไปสักนิดนึงดีกว่า หอม หอมก็ แก่แล้วนะคะ เอาไปสัก สองก้านดีกว่า ไปสักแค่นี้ก็พอนะคะ ถึงเราจะปลูกเองก็ควรจะ ถนอมเขาเอาไปแค่พอกินค่ะ ถ้าเอาไปเยอะเกินก็จะกินไม่หมด เดี๋ยวจะเอาไปล้างก่อนค่ะ เดี๋ยวให้ดูผักที่เราได้มานะคะ นี่ นี่ค่ะ เราจะล้างผักก่อนนะคะ แล้วแม่เจเจก็จะไปตำ เพราะว่า ห้องครัวค่อนข้างที่จะ แคบนะคะ มันไม่สะดวกตั้งกล้องตั้งอะไรนะคะ แล้วก็คุณยายก็กำลังก้องแก้งก้องแก้งอยู่ข้างในห้องครัวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าวันไหนคนอื่นๆไม่ได้ใช้ครัว ถ้าเกิดว่าวันไหนแม่เจเจใช้ครัวคนเดียวแล้วมัน มันไม่ได้เบียดไม่ได้แบบ หันซ้ายหันขวาชนกันเงี้ย เดี๋ยวแม่เจเจจะถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่เจเจก็จะล้างผักแล้วก็ไปตำให้เสร็จก่อน นะคะ เดี๋ยวพบกันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ว้าวฝนมานะคะ แม่เจเจตำเยอะเลยนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวแบ่งให้คนอื่นด้วย เสร็จแล้วค่ะ ตำของเรา เหลืออยู่นะคะ แบ่งเอาไว้ให้คนอื่นเขากินด้วย ไปกันเลย นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ นี่ มาค่ะทุกคน <coughs> ขอใช้ตะเกียบนะคะ เพราะว่า ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นมันลื่นเนาะ มันใช้ มันจกไม่ได้ค่ะ ฝนเริ่ม เริ่มไม่ตกแล้วนะคะ ตกแหละ แต่ว่า ตอนนี้แม่เจเจนั่งอยู่ ตรงกอไผ่เหมือนเดิมค่ะ ที่เคยมานั่ง ก็ มันพอนั่งได้ค่ะ ข้างในบ้านให้น้องดินนอนอยู่นะคะ ภูเขา นึกอยากกินตำนะคะ มันเป็นคัดคัดจมูกเป็นหวัด สดน้ำก่อน <laughs> วันนี้นะคะ ไอญาติของแม่เจเจจะกลับมาจากศรีสะเกษ นะคะ เขากลับไปรับพ่อเขานะคะ พ่อไม่สบายก็เลยกลับ ไปรับมาอยู่ด้วยกันที่นี่ เพราะว่าเสร็จงานไร่งานนาที่นู่นแล้ว เดี๋ยวจะดูว่า <laughs> เขาจะมีอะไรมาฝากบ้าง <laughs> หาแต่พวก พวกของแนวส้มๆนะคะ พวกมะขาม พวก หมากแซว แม่เจบอกว่าให้เขาเอามาให้ด้วย เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ไหมนะคะ อืม มีน้ำอยู่ข้างในต้นหอม อยากกินอะไรส้มๆ เผ็ดๆเปรี้ยวๆ ปกติแม่เจเจไม่เป็นไม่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 ชอบเปรี้ยวนะคะ แต่ว่า สงสัยจะเป็นผู้หญิง ช่วงนี้อยากกินอะไรเปรี้ยวๆนะคะ ดูนะคะว่าเขาจะเป็นมะระแคระหรือว่า เขาอ่อนจริงๆ ถ้าเป็นแบบมีเม็ดนะแม่เจเจไม่ชอบกิน นะคะ อ่อนอยู่ อืมขมอยู่นะ ถามเจเจว่า กินด้วยกันไหม เขาไม่ชอบกินแบบนี้นะคะ เขาไม่ชอบกินแบบตำ เขาชอบขนมจีนมาก แต่เขาไม่ชอบกินแบบตำ <laughs> แม่ก็ซัดคนเดียว กับแม่น้องดิน เดี๋ยวพอน้องดินหลับแม่น้องดินก็จะกินเหมือนกัน ชะอมก็มีน้อยนะคะ เพราะว่า เก็บกินบ่อย แม่เจเจอยากกินหอย ว่าจะไปหางมหอยนะคะ ฝนไม่หยุดสักทีเลยเนี่ย สี่วันละ ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ถ้าฝนหยุดตกแม่เจเจว่าจะไปหางมหอย เมื่อก่อนกินไม่ได้นะคะ <laughs> คาวมาก เดี๋ยวนี้กินได้ ชอบ เมื่อก่อนรู้สึกคาวแบบ โอ้โห คาวจริงๆ คาวกว่าของดิบๆอีกอะค่ะ เออ คาวกว่าพวกเนื้อดิบอะสดน้ำแล้วลงคอ เดี๋ยวให้ดู <laughs> น้ำเยอะนะคะเนี่ย เนี่ย สดน้ำแล้วโล่ง ชอบกินขม อืม ขมหมากอะไรนะ ที่มันเป็นยาวๆนะคะ ลิ้น ลิ้นฟ้าเหรอ เพกาเหรอคะ อืม ขมมะระเนี่ยแม่ให้เจชอบกิน ขมมะระไม่ชอบ <laughs> อืม ไม่ได้ลองอันนี้เลย อันนี้กินกับอะไรก็อร่อย ก๋วยเตี๋ยว ส้มตำ โหระพา เป็นหวัดอย่างนี้ต้องกินแบบนี้นะคะ มันจังสิสวงเนาะ <laughs> ไปหาเห็ดก็ไม่ได้ อืม พอลมมา น้ำที่มัน น้ำที่มันอยู่ในใบไผ่ ร่วงลงมานะคะ ย้อยลงมา หยดลงมา อือหือ ชมก็น้ำเยอะ ปกติทุกปีช่วงเนี้ย ไปหาเห็ดกันนะคะแม่เจเจไม่รู้หรอกว่าเห็ดแบบ <laughs> เห็ดแบบไหนกินได้ แต่ว่าคุณตารู้นะคะ ก็จะไปหาเห็ดกันแต่ว่า <coughs> ช่วงนี้ไม่ได้ไปเลยฝนตก ยังไม่ได้ไป ถ้าเป็นไข่ไก่ แม่เจกินสุก ถ้าเป็นไข่เป็ดต้องยางมะตูม อืม ตำเผ็ด แล้วใบโหระพามันเผ็ด ลืมเอาทิชชู่มา สดชื่น <laughs> วันนี้นะคะ ได้งานนิดเดียว <laughs> นอกวงล้อมใบไผ่ยัง ฝนยังหยดอยู่นะคะ แต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ก็เลย ไม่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 เปียกนะคะ เผ็ด หมดแล้วค่ะ <laughs> ก็สดชื่นนะคะ เอ้ย ก็นี่ อันนี้ไปผักไอ้ <laughs> แม่น้องเดนหาผักกินนะคะ <laughs> ก็ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ